สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมาคาดเดา ถึง 7 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้รับ ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศ เจอกับทีมสเปนของเรียวกะ ถ้าไม่ตรงกับมังงะที่กำลังออกมาในเดือนนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ เริ่มจากคู่มือ 2 เป็นการคู่กันระหว่างมารุอิบุนตะกับโอชิสึกิมิสึทีนี้เดี๋ยวแอดจะพูดถึงบุนตะก่อนนะครับ บุนตะเป็นตัวละครมอต้นที่ติดเป็นตัวแทนญี่ปุ่น 14 คนแรกเลยนะครับ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่แมตช์เดียวนะครับ แอดว่าก็คงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่บุนตะน่าจะลงเล่นในแมตช์นี้ ในส่วนของซึกินั้นนะครับ แอดคิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นมปลายที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ นอกจากโอนิทาเนกาจิมะและเบียโรอินนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าโอนิและเบียโรอินได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ ในศึกที่เจอกับเยอรมันนั่นเองนะครับผม แอดคิดว่าน่าจะไม่ได้ลงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทาเนกาจิมะก็เพิ่งลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว 2 แมตช์ด้วยกันนะครับ เป็นแมตช์ที่เจอกับทีมกรีซกับแมตช์ที่เจอกับทีมเยอรมันนะครับ ก็คงโอกาสน้อยละที่ลงแข่งนะครับ น่าจะให้โอกาสตัวละครอื่นๆได้ลงแข่งบ้างนะครับ ก็มีแต่ซึกินะครับที่แอดว่าน่าจะลงเล่นในรอบนี้นะครับ เพราะว่ามอปลายที่น่าสนใจก็จะมีแค่ซึกิแล้วก็ริวจินะครับ แอดคิดว่าน่าจะเป็นซึกินะครับ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับซึกิลงเล่นไปแล้วนะครับ1แมตช์เนาะ เป็นแมตช์ที่เจอกับทีมกรีซแล้วสามารถเอาชนะได้อีกด้วย ก็ต้องมาดูกันว่าซึกิจะคู่กับมาริบุนตะหรือเปล่านะครับ แล้วมากันที่คู่มือหนึ่งเป็นการคู่กันระหว่างอาโตเบะกับอิริเอะนะครับ ซึ่งแอดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนตัวแอดก็อยากให้สองคนนี้ลงคู่กันเพื่อมาแก้ตัวจากครั้งที่แล้วที่ว่าสองคนนี้นะครับเคยลงเล่นคู่กันมาก่อนในแมตช์กระชับมิตร เจอกับทีมเยอรมันเป็นเทศกะคู่กับ QP นะครับ ก็แน่นอนว่าไม่รอดนะครับพ่ายแพ้แบบเละเทะ6-0 เกมเลยทีเดียวเลยนะครับ ความจริงแล้วนะครับอิริเอะก็ในตอนนั้นยังไม่ได้เอาจริงนะครับ ความสามารถก็ยังไม่แสดงออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เหมือนกับแกล้งแพ้ซะมากกว่า ซึ่งตามเรื่องอิริเอะก็ได้ปรากฏออกมาว่าที่ตัวเองจงใจแพ้ก็เพื่ออยากให้อาโตเบะนะครับรู้ซึ้งถึงฝีมือของตัวเองว่ายังห่างชั้นกับระดับโลกอยู่มากเลยอันนี้ก็เป็นเหตุผลของเขานะครับ ส่วนอาโตเบะนั้นเมื่อได้รับความพ่ายแพ้ได้ฝึกฝนอย่างหนักเลย จนได้ท่าไม้ตายใหม่ก็คือว่าเป็นท่าคลื่นจู่โจมแห่งความหนาวเหน็บนะครับ ก็มารู้กันว่าคู่นี้นะครับจะได้ลงเล่นคู่กันไหมอีเอเอาจริงจะมีท่าไม้ตายอะไรกันบ้างก็ต้องขอให้ ลงมาเถอะครับ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วอยากจะรู้ว่าอิริเอะนี่เอาจริงจะเป็นแบบไหนเนาะไม่ใช่ว่าเก็บไว้ค้างคาแบบนี้นะ แอดคิดว่าน่าจะได้ลงนะครับ แล้วมาที่เดี่ยวมือ 3 แอดก็คาดว่าน่าจะเป็นหนูน้อยมหัศจรรย์โทยามะคินทาโร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีฝีมือเก่งกาจพอๆกับเรียวมะเลยก็ว่าได้ ส่วนบทของคินทาโร่ก่อนหน้านี้ออกจะปานกลางไปหน่อยนะครับ ลงเล่นไปแค่ 1 แมตช์เท่านั้น เป็นแมตช์ที่เจอกับโดรเกีย ตัวแทนทีมออสเตรเลีย ซึ่งคินทาโร่ก็เอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ โดยตอนนี้คินทาโร่สามารถควบคุมสภาวะไร้ที่ติได้อย่างอิสระ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนร่างอวตารอสุราเหมือนคินทาโร่จะยังไม่แสดงออกมา ก็ต้องมาดูกันว่าคินทาโร่จะใช้ร่างอวตารได้เหมือนกับเรียวมะได้หรือไม่ แล้วก็มาถึงเดี่ยวมือ 2 คาดว่าจะเป็นโทคุงาวะคาซุยะ ลงแข่งกับอามาเนโร่กัปตันทีมสเปน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะในมังงะตอนที่ 350 เบียโรอินได้ฝากฝังเรียวมะกับโทคุงาวะนำทีมญี่ปุ่นสู้ต่อในรอบถัดไป โดยตอนนี้โทคุงาวะลงเล่นไปแค่แมตช์เดียวเท่านั้น เป็นแมตช์กระชับมิตรเจอกับวอล์กคู่กับแฟรงเกนจากทีมเยอรมัน ผลการแข่งขันก็แพ้แบบสู้ไม่ได้จริงๆ แต่แอดคิดว่าในตอนนี้โทคุงาวะน่าจะมีฝีมือพัฒนามากกว่าเดิมแล้วล่ะนะ เราอาจจะได้เห็นร่างอวตารอสุราที่สมบูรณ์แบบของโทคุงาวะเล่นรวมกับท่าไม้ตายหลักอย่างแบ็คโฮก็เป็นได้ ก็ต้องมาลุ้นกันว่ารอบชิงชนะเลิศโทคุงาวะจะโชว์ฟอร์มสามารถต่อกรกับอามาเนโร่มือโปรกัปตันทีมสเปนได้ไหวไหม แล้วเรามาถึงเดี่ยวมือหนึ่งเป็นศึกระหว่างสองพี่น้องเอดิเซนเรียวมะปะทะกับเอจิเซนเรียวกะหรืออาจจะเป็นอามาเนโร่ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าดูจากเนื้อเรื่องในมังงะแล้วก็มีแนวโน้มสูงว่าผลที่ออกมาอาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครอ่านมังงะในตอนที่ 343 จะมีบทสนทนาระหว่างนันจิโร่พ่อของเรียวมะกับเรียวกะ โดยเรียวกะได้บอกนันจิโร่ว่าถ้าคุณคิดจะมาหยุดผมก็เปล่าประโยชน์นะครับ เพราะผมคนนี้นี่แหละจะโค่นเจ้าตัวเล็กเองยังไงล่ะ ก็ถ้าจากคำพูดของเรียวกะแบบนี้ก็เหมือนเพิ่มโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นแบบนี้เลยทีเดียว แต่อาจจะคดีพลิกโดยอาจารย์แกสับขาหลอกก็เป็นได้นะครับ ส่วนเส้นทางการแข่งของเรียวมะ ลงแข่งไปยังทางการไปแล้ว 3 แมตช์แต่ถ้ารวมแมตช์กับทีมออโมนุมาก็จะเป็น 4 แมตช์นะครับ แมตช์แรกเจอกับทีมสาธารณรัฐทูบซึ่งทีมนี้เล่นงานทีมอเมริกาซะแสบเลย แล้วมาที่แมตช์ที่ 2 เจอกับกัปตันทีมเดนมาร์ก แมตช์นี้จบไปอย่างรวดเร็ว ส่วนแมตช์ที่ 3 เจอกับทีมออโมนุมาและแมตช์ล่าสุดที่ลงแข่งเจอกับปรินซ์จากทีมฝรั่งเศส ผลการแข่งขันนั้นก็ชนะรวดทั้งหมด ส่วนเรียวกะลงแข่งไปแค่แมตช์เดียวเท่านั้น เป็นแมตช์ที่เขาเจอกับราฟกัปตันทีมอเมริกา ซึ่งถ้าดูจากการแข่งขันแล้วคะแนนเหมือนจะสูสี แต่ฝีมือนั้นห่างชั้นกันมากๆ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากต่างประเทศที่แอดเคยบอกไปเนาะว่าเหมือนเขาวิเคราะห์ว่าเรียวกะนั้นสามารถขโมยความสามารถของผู้เล่นคนนั้นได้ เหมือนขโมยเสร็จแล้ว ผู้เล่นคนนั้นก็ไม่สามารถใช้ความสามารถนั้นได้อีก อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ แต่แอดว่าถ้าเราอ่านมังงะกันแบบดีๆ เราจะเห็นว่าลูกเสิร์ฟของเรียวกะนั้นมีความรุนแรงมาก ซึ่งเราจะเห็นการสปริงตัวกระโดดสูงของเรียวกะนั่นเองนะครับ เล่นลาฟช่วงท้ายๆไปไม่เป็นเลยทีเดียว ก็ต้องมาดูกันว่าความสามารถที่แท้จริงของเรียวกะเจอกับเรียวมะ เรียวมะจะมีวิธีเอาชนะคุณพี่ชายคนนี้ได้อย่างไร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 7 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีในมังงะเดือนนี้นะครับว่าแอดจะเดาถูกมากหรือผิดมากกันแน่นะครับ แล้วถ้าใครคิดต่างอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับก็คอมเมนต์ถามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่แอดได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะตอนที่ 62 กันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า Neo Black Jack Knight รุนแรงกว่า Black Jack Knight แบบปกติอีกนะ แล้วก็มีความรุนแรงกว่าคลื่นกัมปนาทแน่ๆ อ๋อ ใช่เลยครับ คือว่า Neo Black Jack Knight คือเป็นแจ็คไนท์ที่แบบรุนแรงกว่า Black Jack Knight อีกนะครับ ก็คือโมโมะสามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนาแจ็คไนท์กลายเป็นแจ็คไนท์ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็รุนแรงที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ แต่แอดคิดว่ามันก็รุนแรงน้อยกว่าคลื่นกัมปนาทของคุณทากะนะครับ เพราะว่าดูจากการตีแล้วก็ความรุนแรงแล้ว Neo Black Jack Knight ก็ทำให้แค่ผู้เล่นนั้นแร็กเก็ตกระเด็นนั่นเองนะครับ ส่วนคลื่นกัมปนาทนี่โอ้โหเล่นทำให้ข้อมือของคู่แข่งหักเลยนะครับ ก็ถือว่าแอดคิดว่าน่าจะเป็นคลื่นกัมปนาทที่มีความรุนแรงมากกว่านะครับ ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าทำไมเอาเซนโงคุมาไม่เอา2ปีกแห่งคิวชูคุณทาจิบานะอะไรแบบนี้อ๋อพูดถึงว่าทำไมเอาเซนโงคุมาไม่เอาทาจิบานะแล้วก็จิโนเซะใช่ไหมครับอ๋อก็ในตอนที่แล้วนะครับก็คือว่าโคมิฟุเนะได้ประกาศว่าเอาเซนโงคุนะครับเลือกเซนโงคุมาแทนอากุสึนั่นเองนะครับแอดคิดว่าเซนโงคุ ทาจิบานะแล้วก็จิโนเซะแอดคิดว่าฝีมือก็น่าจะใกล้เคียงละมั้งอาจจะมีจิโนเซะที่เหนือกว่าใครคนอื่นเนาะแอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าถึงแม้จะเลือกเซนโงคุมาทาจิบานะหรือจิโนเซะมาแอดว่าก็คงไม่ได้ลงอยู่ดีแหละใช่ไหมในรอบชิงชนะเลิศอย่างเงี้ยก็จะเหลือตัวละครหลักๆเยอะเลยใช่ไหมครับถึงไงแอดคิดว่าติดไปก็คงไม่มีพื้นที่ลงอย่างแน่นอนครับอย่างเช่นโอชิทาริอย่างเงี้ยก็ติดไปเห็นไหมครับก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับจะมีแต่ยานางิใช่ไหมครับที่ติดตัวแทนญี่ปุ่นรอบที่2แล้วก็ลงในรอบต่อไปเลยเป็นรอบที่เจอกับทีมฝรั่งเศสนั่นเองครับก็ยอมรับนะครับว่ายานางินี่ก็เก่งจริงๆนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ลงไหมแต่แอดคิดว่าโอกาสก็น้อยนะครับน้อยจริงๆนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าแอดคะทำคลิปร่างอวตารของแต่ละคนแต่ละทีมหน่อยครับอ๋อพูดถึงร่างอวตารอาซูร่าใช่ไหมครับโอเคได้แล้วครับผมเดี๋ยวแอดทำอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเรามาดูคร่าวๆนะว่าตัวละครอะไรบ้างที่ใช้ร่างอวตารได้เริ่มตั้งแต่ทีมญี่ปุ่นเลยก็จะมีตัวละครอย่างเบียวโดอินนะครับที่พี่แกเปิดตัวมานี่โอ้โหเล่นใหญ่เลยนะครับเป็นร่างอวตารโจรสลัดตามมาด้วยร่างอวตารอันที่2น่าจะเป็นของโอนิแต่ก็ใช้ออกมาแค่2ครั้งด้วยกันนะครับใช้ตอนที่แมตช์ที่เขาแข่งกับเบียโรอินกับแมตช์ที่เขาแข่งกับคินทาโร่ครับส่วนในภาค World ครับโอนิก็ไม่ได้งัดออกมาใช้นะครับ แล้วก็ตัวละครต่อมาก็เป็นเรียวมะนี่แหละครับเรียวมะนั่นเองครับที่ออกมารับลูกแทนโทคุงาวะนั่นเองครับก็จะมีร่างอวตารของซามูไรออกมานั่นเองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยดุกนะครับเป็นไวกิ้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวละครทีมต่างชาติอย่างปรินซ์นั่นเองครับเป็นอัศวินเกาะเหล็กนั่นเองครับเดี๋ยวแอดจะไล่ๆทำนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่4บอกว่าตอนนี้ในมังงะถึงไหนแล้วครับจะดูได้จากไหนบ้างครับอ๋อถ้าพูดถึงมังงะใช่ไหมครับตอนนี้มังงะอยู่ตอนที่352ครับเป็นศึกระหว่างทีมเยอรมันกับทีมญี่ปุ่นครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับที่ว่าทีมญี่ปุ่นสามารถ ผ่านทีมเยอรมันแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศเจอกับทีมสเปนได้นะครับผมก็จะอยู่ที่352ครับก็ถ้าเดือนนี้ออกนะครับก็จะเป็นตอนที่353นะครับส่วนการอ่านนะครับอ่านจากที่ไหนใช่ไหมครับก็ตอนนี้นะครับก็ให้ทุกคนลองพิมพ์ไปใน Google ได้เลยครับพิมพ์คำว่า New of Prince Tennis นะครับ353นะครับก็ลองพิมพ์ไปได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับว่ามังงะออกหรือเปล่าครับแต่ภาษานะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นครับภาษาอังกฤษจะไม่มีแล้วก็ภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็มีคนถามแอดมาเยอะเนาะว่าแปลไทยอ่านตรงไหน ก็แอดก็แนะนำนะครับ ให้อ่านในรูปเล่มเลยดีกว่าครับไปซื้อเป็นเล่มอ่านเลยน่าจะดีกว่านะครับ แต่อาจจะหงุดหงิดเล็กน้อยเนาะว่าเลี้ยวกะเขาก็เขียนเป็นเลี้ยวงะอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ก็ถือว่าอุดหนุนลิขสิทธิ์ไปเนาะแอดคิดว่าก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่ 5 บอกว่า ถ้าได้ดูอนิเมะตอนที่ทีมอเมริกาปล่อยตัวเรียวมะ ต้องร้องไห้แน่ๆอ๋อ ใช่ครับใช่คือเป็นทีมที่แบบใจกว้างมากครับโดยเฉพาะกัปตันอย่างราฟนะครับแบบว่าปล่อยให้ลูกทีมอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่กับทีมคู่แข่งแถมแบบว่าปล่อยเพื่อทำตามความฝันของตัวเองด้วยโอ้โหก็ถือว่าไม่ขัดขวางเลยนะครับถ้าเป็นโลกแห่งความเป็นจริงนี่โอ้โหคือไม่ได้เลยนะครับคือว่าถ้ามีความคิดแบบว่าตรงข้ามกับทีมอย่างเงี้ยก็ต้องโดนดองยาวไม่ให้แข่งเลยนะครับก็ไม่ให้ย้ายทีมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่แอดคิดว่าลาฟอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่มีความใจกว้างอย่างมากเลยนะครับต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าพี่ถ้าพี่ลงคลิป The Prince of Tennis จบแล้วจะทำอนิเมะอะไรต่อคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรื่องนี้จบแล้วเงี้ยทิศทางของช่องเราก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมครับก็จะแบบไม่มีเนื้อหาไปเลยเงี้ยก็ไม่ได้เนาะแอดคิดว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับพวกเราละครับว่าจะให้แอดน่ะทำข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอะไรต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆปึ้งแอดเอาเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้เงี้ยแล้วพวกเราก็ไม่ชอบเงี้ยก็ไม่ได้เนาะแอดคิดว่าจะต้องตรงความต้องการกับพวกเราเป็นหลักดีกว่านะแอดคิดว่าเดี๋ยวจะถามพวกเราตอนหลังเนาะว่าถ้าทิศทางเรื่องนี้แบบว่าใกล้จบละอย่างเงี้ยก็จะมาถามว่าพวกเราจะให้แอดทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะแอดคิดว่าน่าจะตรงกับความต้องการมากที่สุดละ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ